Amazing Thailand สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมก๊อฟอิสระหรือกอล์ฟแบกเป้พาเที่ยวครับ ตอนนี้ภารกิจของเราก็คือ จะขึ้นไปปักธงดอยลูกนี้นะครับผม ไปดูกันว่าการเดินทางครั้งนี้จะทรหดขนาดไหน เป้าหมายของเราก็คือ เอาธงชาติเลยนะครับ ปักบนดอย รอติดตามกันแล้วกันครับผม ก็ตอนนี้อยู่ข้างล่างของภูเขาครับหรือดอย ก็ทางขึ้นก็จะทรหดนิดนึงครับ เพราะว่าไม่ได้ไปกันนานแล้วครับ ตอนนี้จะไปกันสองคนกับรุ่นพี่อีกคนนึงครับพี่ตู่ของเราแต่ตอนนี้เดี๋ยวเขาจะตามมาครับเดี๋ยวผมขอเคลียร์ทางตรงนี้ก่อน เพื่อได้ขึ้นไปข้างบนนะผม เดินเท้าขึ้นไปครับผม นี่ก็ยังเป็นหลังสวนของชาวบ้านอยู่นะครับผมยังไม่สูงสักเท่าไหร่ นี่คือทางขึ้นเขาของเรานะครับผม โอ้โห ขณะขึ้นยังไม่ถึงสูงสักเท่าไหร่ครับ ก็ จุดที่มองเห็นหลังคาบ้านของชาวบ้านเล็กลงครับ มีหอบครับมีหอบ ตัดขึ้นมาแค่นี้เองนะ เราไม่ได้ซ้อมการเดินทางขึ้นภูเขานานซะด้วยดิด้านหลังของเราตอนนี้รุ่นพี่เราตามมาแล้วครับ นี่ครับขนาดเรายังขึ้นไม่สูงเท่าไหร่นะครับ ก็จะเห็นหมู่บ้านเล็กๆอยู่ข้างล่างอุปกรณ์ผมวันนี้ นี่มีด <coughs> อยู่ด้านหลัง สัมภาระนิดหน่อย เพราะว่าดอยนี้จะไม่สูงเท่าไหร่ จะมีดอยสามลูกครับ แต่วันนี้เราจะขึ้นลูกเล็กก่อนนี่มาแล้วครับ ผู้ร่วมทีมของเราลูกพี่ตูชุดพร้อมไม้เท้าพร้อม ไปครับผม ไปกันต่อครับภารกิจครั้งนี้ ยาวนี่ครับ ใครสนใจเดินเทรลนี่ดูแล้วระยะทางการขึ้นโคตรโหดนี่ครับ เริ่มสูงแล้วครับผม หลังคาเริ่มเล็กลง ยังไม่ถึงครึ่งทางไปกันต่อแค่นี้ได้อยู่ไหมภารกิจคือปักธงครับผม ไปครับทางแม่งโคตรโหด ก็คือไม่ค่อยมีใครมาขึ้นนะผมเลยลูกแรกเนี่ยทางขึ้นก็จะเป็นหินแบบขรุขระประมาณนี้ครับ ก็คือโหดนิดหน่อยครับผม ไปตรงนู้นนะครับ เอาเรื่องครับ เอาเรื่อง นี่ครับ ต้องหาจุดพักนะครับ เราขึ้นมาสูงพอสมควร โคตรเหนื่อย บอกเลยว่าโหดจริงครับ นี่สูงแล้วนะครับ ต้องขึ้นไปอีกครับผม ถ้ามีตากล้องมาด้วยก็จะดีนะครับ อันนี้เราถือ อันนี้ลูกข้าง อันนี้ลูกกลาง
ลูกกลางที่สูงสุดอ่ะ
แม่นครับ
แล้วก็อยู่บ้านเราเห็นเนาะ ลูกเนาะ
ถ้าบ้านเราเห็น เห็นถึงสองลูกเลย แต่
นี่มันรับ
นี่จะงามกว่า จะไปลูกนี้ก่อนเนาะ ครับ ได้เห็นความสวยงามครับ ยังไหวครับ นี่ครับ ลูกที่เราจะไป รอดูวิวครับ รอดูวิวธรรมชาติ ภารกิจเสาธงครับผม เสาธงชาติครับผม นี่คือจุดที่เรากำลังจะขึ้นไปครับผม Amazing ครับ ครับ นี่ผมก็ได้ขึ้นมาถึงจุดสุดยอดอีกจุดหนึ่งของปางโม่แล้วผม ให้ดอยที่สูงที่สุด นี่ที่สาม นี่จุดที่สองแล้วกันครับผม โคตรเหนื่อย โอ้ โอ้ Amazing Thailand บ้านปางโม่ครับผม โอ้โห นี่ถนนเชียงใหม่ฝาง ตรงนู้นเป็นวัดศิลาวาสนะครับผม ตั้งตระหง่าสวยงามครับ เห็นสิงห์ครับผม เดี๋ยวเรามารอธงขึ้นมาปักนะครับ โคตร อากาศโคตรดีครับผม นี่เสาธงเราก็ขึ้นมาเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมารอดูเสาธงของประเทศไทยตั้งสง่ากลางหุบเขาของหมู่บ้านปางโม่ Amazing Thailand นี่ครับ ดอยหลวงเชียงดาวอยู่ข้างหน้าของเราเอง มีบ่อน้ำของอันสวนไอ้ตู่อยู่อะ และนี่ครับ ธงชาติไทยได้ขึ้นปักกลางหุบเขาของหมู่บ้านปางโม่เรียบร้อยครับผม ภารกิจวันนี้ ภารกิจสำเร็จ
กันนะครับ หนึ่ง สอง สาม
สิ้นสุดการเดินทางครับ นี่คือทางลงกลับบ้าน <laughs> ถึงแล้วครับ ไม่เห็นจะเหนื่อยเลย อยากได้สูงกว่านี้แหละ ไม่เห็นจะสูงเลย อยากได้สูงกว่านี้ นี่ พิชิตมาแล้วครับ พิชิตมาแล้วหนึ่งดอย ทางกลับบ้าน